รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นักวิจัยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับหลายหน่วยงานสร้างนวัตกรรมอิฐบล็อกประสานและกระถางต้นไม้จากมูลวัวเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร
โครงการนวัตกรรมการผลิตอิฐบล็อกประสานและกระถางต้นไม้จากมูลโคเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มในระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนเป็นโครงการที่หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถด้านการแข่งขันของประเทศหรือบพข.ได้สนับสนุนทุนวิจัยมีดร.ณัฐพรแก้วประทุมนักวิชาการ7ฝ่ายวิจัยและพัฒนาการเลี้ยงโคนมองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสค.เป็นหัวหน้าโครงการร่วมกับนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีดำเนินงานวิจัยตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2565 ร่วมกับฟาร์มโคนมของเกษตรกรในอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีการดำเนินโครงการได้ผลเป็นที่น่าพอใจโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประชุมคำพุฒนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเผยถึงการนำมูลโคมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับชุมชนอันสอดคล้องกับ BCG โมเดลว่าทีมวิจัยเลือกทำอิฐบล็อกประสานที่ใช้ก่อสร้างผนังอาคารประหยัดพลังงานและได้นำมาพัฒนาสูตรใหม่ให้มีความทันสมัยน่าใช้งานแข็งแรงสวยงามเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้ยังทำกระถางต้นไม้โดยนำมาผสมกับสารเชื่อมประสานและขึ้นรูปด้วยเครื่องอัดสามารถทำส่วนผสมได้ทั้งแบบย่อยสลายได้เพื่อใช้เพาะกล้าต้นไม้ทดแทนถุงพลาสติกและกระถางต้นไม้แบบไม่ย่อยสลายเพื่อเป็นกระถางปลูกต้นไม้ตกแต่งขนาดต่างๆที่นิยมใช้ในท้องตลาดสามารถนำไปปลูกต้นไม้ขนาดเล็กเช่นแคนตัสไม้อวบน้ำและไม้ประดับอื่นๆในอนาคตทีมวิจัยยังมีเป้าหมายทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นจากมูลโคเพื่อให้เกิดประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมด้วยณัฐพลดีอุดทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงาน